This is the Standard Podcast, the eye-opening experience for your ears.
สวัสดีครับ ผมบิ๊กบุญ และคุณกำลังฟังคำนี้ดีพอดแคสต์สะสมศัพท์กันวันละนิดภาษาอังกฤษแข็งแรง คุณผู้ฟังครับ นี่คือวันจันทร์แรกของปีใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็น่าจะเป็นวันที่ทุกคนกลับมาทำงานด้วยนะครับ และเราก็จริงๆอาจจะไม่ได้บอกว่ากลับมาทำงาน เพราะว่าเราก็ยังอยู่ที่นี่ไม่ได้ไม่ได้หายไปไหนเนาะแต่ว่าในช่วงปีใหม่ก็จะมีการทำรวมฮิตกันบ้างทำเมดเล่กันบ้าง แล้วก็มีการอัดรายการไว้ล่วงหน้าบ้างนะครับเราก็ทีมงานแล้วก็ผมก็ได้ไปพักนิดหนึ่งแต่ว่าช่วงระหว่างนี้ก็ยังคงทำงานกันอยู่เรื่อยๆในเรื่องการพยายามหาสร้างสรรค์รูปแบบรายการใหม่ๆขึ้นมาก็แล้วกันนะครับวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวแน่นอนน้องจีมาด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับปีใหม่กันกับวันแรกของการทำงาน
อืม
Back to work everybody
<laughs> เย้
<laughs> วันนี้ไหนๆก็เริ่มต้นทำงานเป็นวันแรกของปีแล้วนะครับ เห็นน้องจีบอกว่ามีเขาเรียกว่าอะไรเป็นเทคนิคในการ organize right
อืมใช่ รู้สึกว่า like ช่วงเวลาปีใหม่เนี่ยมันเป็นช่วงที่เรากำลังฮึดใช่ไหมคะ เราอยากแบบตั้งใจทำงาน แล้วก็แบบส่วนมากทุกคนจะมี New Year Resolution คือการ
อ่า
organize ชีวิตใหม่อีกรอบหนึ่ง
ครับ แล้วก็ในช่วงของเดือนธันวาคม ทุกคนรู้ๆกันอยู่ว่า แทบจะเป็นเดือนที่ทำงานแค่ครึ่งเดียวละมั้ง
อืม
แล้วจะมีคำพูดติดปากของทุกคนก็คือ เอาไว้หลังปีใหม่ ค่อยคุยกัน หรือว่าเอาไว้หลังปีใหม่ค่อยเริ่มทำสิ่งนี้นะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
และปีใหม่ก็มาถึงแล้วครับ ตอนนี้เราก็ต้องเริ่มเริ่มต้นกันละ
อืม
เพราะฉะนั้นถือเป็นการรีสตาร์ทด้วยละกันเริ่มต้นกันใหม่
อืม
แต่ว่าเริ่มต้นอย่างมีสติแล้วก็อย่างเป็นระบบระเบียบเพื่อมันจะได้เดินหน้าต่อไปได้อย่างแบบไม่ไม่ขรุขระกันละกันนะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้น้องจีมีอะไรมาฝากกันครับ
วันนี้นะคะก็ไปเจอ article หนึ่งมาซึ่งรู้สึกว่ามันดีมาก ชื่อของ article เนี่ยเขาเขียนไว้ว่า twenty twenty needs a rest reset your life in twenty twenty-one
อ่าเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับเป็นการอะไรดี put twenty twenty to rest
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคำว่า put something to rest นี่มันคือคือยังไงนะ
เหมือนแบบให้เราเลิกคิดเลิกกังวลเกี่ยวกับ twenty twenty ได้แล้ว
เพราะว่าจริงๆมันก็ผ่านมาแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับแล้วก็มองไปข้างหน้าดีกว่า แล้วก็ reset your life ใช่ไหม
อือฮึ
in twenty twenty-one ก็เริ่มต้นกันใหม่นะครับบทความเขาว่ายังไงไว้บ้างครับ
เอาเป็นแบบเทคนิคละกันเนอะคือมันน่าสนใจตรงที่ว่าบทความอ่ะเขาเขียนเป็นข้อๆแล้วก็แบบมีความ
อืม
re หลายๆอย่าง
อ๋อรีนู่นรีนี่
ใช่เหมือนอะอย่าง recycle reuse อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่าอันเนี้ยเราเอา
อ่า
re หลายๆอันมาใช้กับ ชีวิตของเรานั่นเอง
อ่า
เป็นวิธีการ
ก็เผื่อเผื่อจะเป็นแบบว่าสี่รีสี่คำที่เป็นการเริ่มต้นปีใหม่ที่ดีของคุณผู้ฟังนะครับอ่ะมีคำว่า
อืม ใช่ค่ะ
re อะไรบ้าง re ที่หนึ่ง
Recall your purpose.
Recall your purpose. So what do you mean by the word recall?
อืมก็เป็นเหมือนกับการระลึกนึกถึงการจำได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ครับ
คือคำว่า recall ก็คือ you remember something.
อ่า
If you can't recall it, you can't remember it.
อ่า
อืม
เออคำว่า recall ก็เป็นอีกคำหนึ่งของสามารถจำได้นั่นเองนะครับ
อืมใช่ค่ะ
so I I don't recall อ่ะเราอาจจะได้ยินคำนี้ถ้าเกิดคุณผู้ฟังดูซีรีส์ที่เกี่ยวกับแบบศาลหรือว่าอะไรเงี้ยเวลาเขาให้การกันบอกว่า I don't recall ก็คือจำไม่ได้
อืม
ว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรเป็นต้นนะครับ I don't recall ก็แปลว่า
ใช่ค่ะ
I can't remember นั่นเอง เพราะฉะนั้นการ recall your purpose ก็คือ just just make sure you remember what your purpose is
ใช่แล้วค่ะว่าแบบเป้าหมายในชีวิตของเรา
อืม
goal ของเรามันคืออะไรแล้วก็เอากลับมาทำทำให้มันสำเร็จในปี สองพันยี่สิบเอ็ดแล้วกันเนาะ
อืม ก็ประมาณว่ายังจำได้ไหมว่าเป้าหมายของคุณคืออะไรนะครับ
อืม
ก็คือ recall your purpose นั่นเองนะครับ เขาบอกว่าอันนี้ดีนะ purpose is a choice, an aim and a practice. Purpose มันเป็นมันเป็นสิ่งที่เราเลือก purpose ไม่ได้ไม่ได้เป็นอ่าคือเอาจริงเราเลือกได้อะว่าเป้าหมายของเราจะเป็นอะไร สิ่งที่เคยเป็น purpose เราอาจจะเปลี่ยนมันก็ได้นะ
อืมใช่ค่ะ
ไม่ไม่ใช่ละไม่ใช่เป้าหมายของชีวิตในช่วงนี้แล้ว มันอาจจะใช่ในช่วงสัก ห้า ปี สาม ปีที่แล้ว แต่พอเวลาเปลี่ยนไปชีวิตเราเปลี่ยน purpose ก็อาจจะเปลี่ยนไม่เป็นไร
อืม
นะครับ มันเป็น choice มันเป็น aim ก็คือเป็นสิ่งที่เราต้องมุ่งมุ่งไป แล้วก็ a practice a practice ในที่ก็คือเป็นสิ่งที่เราต้องลงมือทำไม่ใช่ตั้งไว้เฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นลองมาครุ่นคิดถึงเป้าหมายของเราอีกครั้งหนึ่งไหนๆในช่วงปีใหม่นี้นะครับว่า
อืม ใช่ค่ะ
purpose ในปีที่แล้วในปีนี้ยังใช่อยู่ไหม
อืม
ต้องปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ไหมนะครับ แล้วก็เขาบอกว่า focus every day on your why why ที่ว่านี้ก็คือ
ทำไม
อืมคำถามคือทำไมก็
อืม
ก็พูดง่ายๆก็คือ ถ้าเกิดนึกไม่ออกว่า เป้าหมายนี้ยังใช่อยู่ไหม ถามตัวเองว่าทำไมล่ะ
อืมใช่ค่ะ
ทำไมเราถึงตั้งเป้าอย่างนี้ ถ้าคุณยังตอบคำถามได้ และคำตอบของคุณยัง relevant ยังสำคัญยังเกี่ยวข้องกับตัวตนของคุณในวันนี้เนี่ย ก็น่าจะยังเป็นเป้าหมายที่โอเคอยู่นะครับ เขาบอกว่าอะไรอีก
เขาบอกว่า instead of seeing this as a problem, look at the possibilities.
อืมเพราะหลายๆคน พอเราไปโฟกัสปัญหาเยอะเกินไปอย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะท้อเนาะปัญหามันเป็นคำที่แบบ negative เหมือนกัน แต่ถ้ามองอีกแง่หนึ่งอะปัญหามันก็เป็น possibilities ได้ด้วย
อืม
เป็นความเป็นไปได้นะครับ
Re ที่สองนะคะที่ article นี้เขาได้เขียนไว้เขามันก็คือ rethink your thinking
ดูซ้ำซ้อนนะ rethink your thinking
<laughs> ใช่
rethink ก็น่าจะแปลง่ายๆว่าคิดใหม่
คิดใหม่
คิดอีกรอบหนึ่งนะครับ your thinking เขาเขาหมายถึงยังไงนะ
เขาบอกว่า growth begins with your thinking ก็คือเหมือนกับการที่เราจะเติบโตการที่เราจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยทุกอย่างมันมาจากความคิดของเราใช่ไหมคะ
อืม การคิด
อืม
ใช่ไหมการคิดวิธีคิด อย่างสมมติอ่ะคำว่า think มันมันแปลว่าคิดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คำนามของ think มันคือได้ทั้งสองอย่างคือจะเป็นความคิดหรือการคิด ถ้าความคิดมันคือ
อืม
thought ถูกปะความคิดมันคือ content แต่ thinking ก็เป็นคำนามได้เหมือนกัน แต่มันเป็นกระบวนการ มันคือการคิดนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
ความคิดก็สำคัญ คือ content ก็สำคัญ แต่ว่า the way you think คือ thinking ก็สำคัญ คือ how how you think นะครับ เขาบอกว่า do you make the best decisions that would solve your problems effectively
อืม
การตัดสินใจของคุณจะช่วยแก้ปัญหาที่แท้จริงของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือเปล่านะครับ ก็คือ do they bring positive long term outcomes คำว่า long term ก็สำคัญนะ ผลในระยะยาว การแก้ปัญหาไม่ได้แค่แก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่ว่ามันไปแก้ที่รากเหง้า
อืม
แล้วก็ส่งผลระยะยาวให้ปัญหามันหายไปจริง ๆ หรือเปล่านะครับ uh, are they carefully analyzed facts มาจากข้อเท็จจริงที่ถูกวิเคราะห์ กลั่นกรองขบคิดมาอย่างดีแล้วหรือเปล่า แล้วก็ do they solve underlying problems คำนี้ก็ดีเนาะ underlying ก็แปลว่าที่แฝงตัวอยู่ ที่แฝงตัวอยู่นะครับ underlying problems ก็คือปัญหาที่มันแฝงตัวอยู่ อาจจะไม่ได้เห็นตรงๆ ชัดเจนนะครับ แต่ว่ามันแฝงอยู่ that give rise to other issues underlying problems มันจะทำให้เกิดปัญหาอื่นๆ ตามมาหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นสรุปก็คือมันแก้ปัญหาเบ็ดเสร็จไหม
อืม
นะครับวิธีคิดของคุณเนี่ยมันช่วยแก้ปัญหาเบ็ดเสร็จหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าแก้ตรงนี้ปั๊บปัญหาอื่นก็มางอกขึ้นมาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นั่นก็คือวิธี rethink your thinking คือ the way you think นั่นเองนะครับ รีที่สามคือ
Repack your relationships
relationship ก็คือความสัมพันธ์
ใช่ค่ะ
เขากำลังพูดถึงเรื่องของผู้คนรอบๆตัวเรา
อืม
นะครับคำว่า repack ในที่นี้มันคือยังไงของจี
ถ้าเป็น repack your bag ก็คือเหมือนกับเราจัดของใส่กระเป๋าใหม่อะไรอย่างนี้เนาะแต่จีว่า
อืมอืม
repack ในที่เนี้ยมันอาจจะเป็นการเหมือนกับเรื่อง relationship อะค่ะเรา ถ้าเราจะต้อง repack มันอะมันเหมือนกับการที่เราจะต้องมานั่งเลือกใหม่ว่าอ๋อคนคนนี้ควรอยู่ใน
อ่า
area ของเราควรเป็นเพื่อนเราหรือเปล่าเราควรเก็บคนไหนไว้บ้างคนคนนี้มันทำให้เรา
อืม อืม
toxic หรือเปล่านะอะไรอย่างนี้มากกว่า
เออถ้าแปลตรงๆเลยมันคือการจัดจัดกระเป๋าใหม่เนาะ
อืมใช่ค่ะ
เออ ก็คืออาจจะต้องรื้อไอ้อะไรที่มันอยู่ในกระเป๋าเราเนี่ยมันอาจจะรกๆมันอาจจะมีบางอย่างที่ไม่ควรจะต้องอยู่ไม่ควรจะต้องเอาติดตัวไปด้วยแล้วนะครับเอาออกมาซะหยิบออกมาซะแล้วสิ่งที่เหลืออยู่เนี่ยจัดระเบียบมันดีหรือเปล่าจัดระเบียบมันดีแล้วหรือยังนะครับเออจริงๆเขาใช้คำคำว่า
ใช่ค่ะ อืม
repack กับ relationship มันก็เห็นภาพเหมือนกันเนาะ
อืมใช่ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นมันคือการ evaluate นั่นเองถูกปะ
อือฮึ ใช
ต้องมาต้องมาดูกันไปเนาะว่า
่
relationships ของเราที่มีทั้งหมดกับคนที่อยู่ใกล้ๆตัวเราไม่ว่าจะเป็นคนรักเป็นแฟนนะครับเป็นเพื่อนสนิท
อืม
ในทุกเลเวลเลยสนิทมากสนิทน้อยหรือเป็น acquaintance เป็นคนที่แบบรู้จัก
ค่ะ
เพื่อนร่วมงานเอ่ยเจ้านายพ่อแม่
อือฮึ
ต่างๆความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาทั้งหลายเหล่านี้เป็นยังไงกันอยู่บ้าง re-evaluate มันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ในบทความเนี่ยเขาใช้อยู่สองคำซึ่งพี่ชอบเขาบอกว่าการการจัดกระเป๋าใหม่ของคุณเนี่ยนะมันไม่ได้แปลว่าคุณต้องเอาทุกอย่างที่ดูเหมือนไม่ถูกต้องออกไปทั้งหมดนะเขาบอกว่า
อืม
but you need some dysfunctional or wacky friends as well
อืม
เขาว่า dysfunctional กับ wacky นี่คืออะไรครับ
คือ <chuckles> ความ dysfunctional คือความแบบไม่ปกติบ้าๆบอๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้ว wacky ก็คือแบบไม่เต็มบาท
เพี้ยนเพี้ยน
ใช่ค่ะ
บองบอง
Well, sometimes we need like these kind of friends in our life, right?
because they're fun <laughs>
Yeah, they're fun to be around, they're fun to hang out with.
ใช่ หลายๆคนอาจจะเคยสมมติว่าถ้าเกิดชอบดูหนังนะมันจะมีอยู่ช่องหนึ่งเลยอะคือเป็น dysfunctional family
อืม
เคยเห็นไหมพวกครอบครัวครอบครัวตัวเพี้ยนทั้งหลาย
<chuckles> ใช่ๆ
คือพ่อก็ประหลาดแม่ก็ประหลาดแต่ละคนสมาชิกในบ้านก็มีแต่บ้าๆบอๆแบบ
ไม่มีใครปกติเลย
ทุกคนอีหยังวะหมดเลยนะครับนั่นคือ dysfunctional family นะครับซึ่งมันก็อาจจะเอาจริง
<chuckles>
toxic ก็ได้หรือขำๆก็ได้
อืม ใช่ค่ะ
ประเด็นตรงนี้ทำให้พี่คิดขึ้นมาได้เหมือนกันว่าการจัดกระเป๋าความสัมพันธ์ใหม่ของคุณเนี่ยไม่จำเป็นที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในกระเป๋านั้นต้อง perfect นะ
อืม
เออเราอาจจะมองว่าเฮ้ยทุกอย่างต้องเป๊ะต้องถูกต้องไปหมดเช่นสมมตินะแฟนแฟนของเราอะเราอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้ดั่งใจ
อืม
เออหรือว่าน้องชายน้องสาวเราไม่ได้ดั่งใจแต่ความไม่ได้ดั่งใจมันไม่ได้แปลว่าเราต้องเอาเขาออกจากชีวิตเนาะ
อืมค่ะ
เออเพราะฉะนั้นดูดีๆเหมือนกันว่าอืม พูดพูดยากมันเป็นเรื่องแบบ subjective มาก แต่ว่าแต่ละคนต้องไปดูเอาเอง
ใช่ๆ
เราไม่สามารถบอกได้จริง ๆ ครับว่าว่าคนไหนที่คุณควรจะเก็บไว้ คนไหนที่คุณควรจะต้องแบบบอกลาได้แล้วนะครับ มันเป็นเรื่องที่คุณต้อง
อืม
evaluate เอาเอง
ใช่ค่ะ
นะครับ
แต่ว่าใน article เขาก็มี guide เล็กๆน้อยๆเขาบอกว่า the ones you need to unpack from your life are those pursuing activities that are not consistent with your values or may even be destructive.
เออคำว่า destructive นี่ฟังก็รู้แล้วว่ามันไม่ดีนะคือ
ใช่
มันมันไปมันทำลายอ่ะมันก่อให้เกิดความเสียหายได้ destructive เป็นพิษเป็นภัยบั่นทอนนะครับนั่นคือ
ใช่ค่ะ
destructive แล้วก็คนที่ไม่ consistent กับ value ของเรา ก็คือมันไม่
อืม
align กันแล้วเนาะ
เหมือนเราแบบเชื่อกันคนละอย่างเหมือนเรามีความคิดที่ไม่เหมือนกันเนาะ
เออ ก็จริง เพราะว่าคนเราพอโตไปอ่ะชีวิตก็จะไปเจอนู่นนี่นั่น แล้วเราก็มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนได้เหมือนกัน คนที่เคยโอ้โหแบบใช่เลยเราเหมือนกันมากทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเงี้ยมุ่งไปพร้อมๆกันที่ทางเดียวกัน วันหนึ่งมันอาจจะไม่ใช่ละเพราะว่าเขาก็อยากมีทางของเขา
ใช่ค่ะ
เราก็อยากจะมีทางของเรา นั่นก็อาจจะเป็นเวลาที่ต้อง evaluate กันอีกรอบหนึ่งครับว่าคนคนนี้ยังไปในทางเดียวกันกับเราได้จริงหรือเปล่า
อืม
ควรจะร่วมทางกันไปจริงไหมนะครับ อีกอันหนึ่งที่บทความพูดไว้แล้วค่อนข้างชอบมากเลยครับ เขาบอกว่า carefully consider how your assumptions and preconceived notions might be giving rise to biases or prejudices that keep you from hearing and really seeing people.
อืม
ศัพท์ค่อนข้างยากนะครับ ซึ่งมันก็ยากจริงๆเนอะโอเค มา มาดูกันทีละคำก่อนคำว่า notion ก่อน notion มันก็คือ belief or idea
อือฮึ
คือความคิดหรือว่าความเชื่อนั่นเองนะครับคำว่า preconceive เห็นชัดๆเลยว่ามันจะมีคำว่า pre ซึ่งเป็น prefix แปลว่าก่อนนะครับคำว่า conceive เวลาเรา conceive อะไรขึ้นมาเนี่ย แปลว่าเรา imagine something up or we invent something เราเราคิดขึ้นมา จินตนาการขึ้นมาหรือว่าหรือว่าสร้างมันขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้น preconceived notions ตรงนี้ก็หมายถึงความคิดหรือว่าทัศนคติบางอย่างที่เรามีต่อบางสิ่งหรือบางคน ที่เราอาจจะได้ยินมาแล้วก็เคยรู้สึกนึกคิดแบบเนี้ย
อืมค่ะ
จนทำให้เราเขาบอกว่า keep you from hearing and really seeing people
อา
ทำให้เราไม่มองเห็นหรือได้ยิน คนคนนั้นอย่างที่เขาเป็นจริงๆ เพราะเราไปคิดซะแล้วว่าเขาเป็นคนอย่างนี้
อืม
เออ เหมือนกับสมมตินะครับ เสื้อสารพัดสีทั้งหลาย ความคิดทางการเมืองทั้งหลายนะครับ หรือว่าการที่คนนี้ทำงานแบบนี้ เขาก็เลยต้องเป็นคนอย่างนี้แน่เลย
อืม
การที่คนคนนี้คบกับคนแบบนี้ ดังนั้นเขาต้องเป็นคนอย่างนั้นแน่เลย
อืมค่ะ
เหล่านี้มันคือสิ่งที่เรียกว่าเป็น prejudice เป็นอคติ หรือว่าเป็น preconceived notions เป็นไอเดียที่เราคิดเอาเอง
อือฮึ
อาจจะได้ยินมา อาจจะเคยคิดแบบนี้ แล้วก็ฝังหัวมาจนไม่เห็นจริงๆอะว่าตกลง
มันเป็นยังไง
ใช่
อืม
ไม่งั้นมันจะแบบ stereotype มากๆนึกออกไหมเออคนแบบนี้ต้องเป็นอย่างนี้นั่นคือ stereotype เราคิดเอาเองนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เขาบอกว่าให้เราเอ่อ repack relationship โดยการ evaluate พี่ว่าอันนี้ก็เป็นขั้นตอนหนึ่งของการ evaluate เหมือนกันนะ ว่าเรามีอคติกับคนกับใครอยู่หรือเปล่า แล้วอคติตรงนั้นเนี่ยมันมา toxic กับชีวิตเรายังไงบ้าง เพราะมันเป็นไปได้กับการที่เรารู้สึกขัดหูขัดตา รู้สึกไม่โอเคไม่ happy กับใครสักคนแต่เหตุผลคือแค่นี้เองนะ เราคิดเอาเองเรามีอคติ
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องจัดการกับอคติของเราตรงนี้ยังไงหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ฝากไว้ไหนๆเริ่มต้นปีใหม่แล้ว เริ่มต้นกันใหม่ในเรื่องนี้ไม่สายเกินไปแน่นอนนะครับ ดังนั้นง่ายๆที่อยากจะแนะนำสิ่งที่สามารถแบบทำได้เลย ก็คือ learn to ask questions and listen อันนี้จะเป็นการแก้ปัญหาหลายอย่างได้มากเลยนะ คือถ้าเรารู้สึกว่าเรามีอคติเราไม่เข้าใจใคร
อืม
เรามองใครในแง่ลบอยู่ ลองชวนเขาคุยไหมง่ายๆแค่นี้เลย
อืม ค่ะ
ถามคำถามครับ ถามคำถามแล้วฟังจริงๆนะ ฟังจริงๆว่าเขาตอบว่ายังไง เขารู้สึกนึกคิดยังไง เพื่อเราจะได้เข้าใจเขาอะนะครับ
อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เขาเขียนเอาไว้ในบทความแล้วเราเรารู้สึกชอบมากคือ blame no one own up to your faults อย่าโทษเก่ง โบยเก่ง แล้วก็อะไรที่เป็นความผิดความพลาดของเราจริงๆ ยอมรับนะครับ มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ของเรากับคนรอบข้าง มันโอเค เพราะว่าเราไม่มัวแต่คิดว่า เพราะคนนู้น เพราะแก เพราะไอ้นั่นเออไม่งั้นมันจะเต็มไปด้วยความโบยนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็รีสุดท้ายครับน้องจี
Refocus on yourself
อ่า อันนี้ก็คืออะไรครับ
อันนี้ก็คือเหมือนกับลองกลับมาโฟกัสตัวเองอีกรอบหนึ่งดีกว่า
อืม
ตะกี้เราแบบ unpack relationship ไปแล้วเราพูดถึงเรื่องคนอื่นไปแล้วใช่ไหมคะลองกลับแล้วก็ย้อนกลับมาดูตัวเองในปีนี้
อืม อืม เขาบอกว่ายังไงบ้าง
เขาบอกว่า growth comes from the inside out.
อืม
Our lives are limited and our worlds are small. To expand it, we must go beyond ourselves.
อืม เออมันฟังดูย้อนแย้งแต่ก็ make sense นะเขาบอกว่าให้ refocus yourself คือให้กลับมาที่ตัวเอง แต่ว่าการโฟกัสตัวเองไม่ได้แปลว่ามีแต่ตัวเอง
อืม ใช่ค่ะ
เพราะว่า growth comes from the inside out การเติบโตเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจากข้างในสู่ข้างนอก
อือฮึ
ชีวิตเราเนี่ยมันมันจำกัดนะ คือแปลว่าเราเราก็จะมีวงจรของเราอยู่แคบๆตรงนี้แหละ
ใช่
and our worlds are small โลกของเรามันมันแคบครับ ต่อให้เราพยายามจะเดินทางไปไกลแค่ไหน โลกมันกว้างใหญ่เกินกว่าที่เราจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะขยายโลกของเรา
อืม
เราต้อง go beyond ourselves ก็คือต้องไม่ใช่มี
มีแค่ตัวเองใช่
แค่ตัวเราอะ เออเขาก็เลยบอกว่าให้ pay more attention to other people, enter their worlds and really get invested in them.
อืม
เออ การ refocus yourself ไม่ได้แปลว่าให้โฟกัสแค่ตัวเอง แต่ว่าให้ใส่ใจคนอื่นนะครับ นั่นเป็นนั่นเป็นการ refocus อย่างหนึ่งนะครับ การ invest in people มันคืออะไร
Well, get to know them,
อือหือ
like just ก็เหมือนข้อตะกี้ค่ะแบบ listen to them, you learn about like new things from new people, right?
อือหืออือหือ
mm. Just like don't stay in your own bubble, like try to go out and see what's going on outside.
อ่าฮะ อืม
อืม
ไปใส่ใจคนอื่นด้วยนอกจากตัวเองนะครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่เขาเขียนไว้ที่มันเจ๋งมากคือ focus on being interested versus being interesting อันนี้มันคือสิ่งที่จริงๆ ถ้าเกิดติดตามคำนี้ดีอ่ะพี่พูดประโยคนี้บ่อยมากคือ
อืม
เราจะกลายเป็นคน interesting ได้ถ้าเรา interested ก็แปลว่า
ใช่
เมื่อเราแสดงความสนใจต่อสิ่งต่างๆ นั่นแหละจะทำให้เรากลายเป็นคนน่าสนใจนะครับ
อืม
เราเราควรจะเป็นคนที่ interested in people, in many many things นะครับ เขาบอกว่าการ self absorbed, being self absorbed มันคือการที่ยังไง
เราแบบหลงตัวเอง
สนใจแต่ตัวเอง
สนใจแต่ตัวเองใช่ค่ะ
เอ่อ self absorbed นะครับ หรือว่า self serving
อืม
ทำทุกอย่างเพื่อตัวเองอย่างเดียวเลย โดยไม่ได้ใส่ใจคนอื่น
อืม
มันจะเป็นสิ่งที่ consume yourself, it will consume us ก็คือมันจะทำให้เราเป็นยังไงอะ
แบบกลืนกินเข้าไป
อ่าฮะ
in like
มันมันจะกัดกินเราเนาะเออมันจะกัดกินเราคือ consume มันแปลว่ากินเข้าไปบริโภคนี่แหละ
เออมันกัดกินเราใช่ๆๆอืม
ก็คืออะไรก็ตามที่มัน consume เราก็มันก็จะแบบว่ากัดกิน กัดกินเราก็ทำให้เรารู้สึกแบบแหว่งอะทำให้เรารู้สึกแย่นะครับเอ่อแล้วก็ไม่เติบโต
อืม
แล้วก็การแบบว่า seek attention คือการเอาแต่แบบเรียกร้องความสนใจนะครับ
ใช่
แล้วก็นั่นแหะมันเป็นการ self serving ทำทุกอย่างเพื่อตัวเอง
อืม
แล้วมันก็ it will never satisfy ก็คือมันจะไม่ก่อให้เกิดความพึงพอใจอย่างแท้จริง
Yeah.
เพราะฉะนั้นอลองสนใจคนอื่นและสิ่งอื่นบ้างนะครับ การสนใจตัวเองดีแน่นอนนะครับ และและมองข้ามไม่ได้แต่อย่าให้มีแต่ตัวเองนะครับ
อืม
นั่นเป็นความหมายที่เขาบอกว่าให้ refocus yourself
ใช่ค่ะ แล้วก็ในบทความนะคะเขาก็ทิ้งท้ายไว้ว่า take the curiosity and discover new things and see the world through a whole new different lens.
อืมก็คือให้เป็นคนที่อยากรู้อยากเห็น
อืม
เข้าไว้นะครับ แล้วก็ลองค้นหาอะไรใหม่ๆ
สิ่งใหม่ๆใช่
อืมมองโลกผ่านเลนส์อื่นๆบ้าง นอกจากสายตาของเรานะครับ
ใช่ค่ะ
ลองมองโลกผ่านสายตาของคนอื่น ลองมองโลกผ่านมุมมองของคนที่แตกต่างจากเราดูบ้างนะครับ วันนี้เรามาช่วยกันจัดระเบียบชีวิตนะครับ เพื่อเป็นการต้อนรับปีใหม่ มันเหมือนกับการแบบที่เราจัดบ้านนั่นแหละนะครับ ในเมื่อห้องเราบ้านเราเราจัดได้ชีวิตเราก็ควรจะต้องได้รับการจัดเก็บเหมือนกันนะครับ อะไรที่ควรทิ้งก็ทิ้ง อะไรที่ยังเก็บไว้ก็เก็บไว้ให้ดีประมาณนั้นนะครับอ่ะในช่วงนี้นะครับปีใหม่สำหรับคนที่ชอบใช้ภาษาอังกฤษสนุกสนานกับภาษาอังกฤษ เรามีที่ให้คุณ hang out ถึงสองที่ด้วยกันนะครับ ใครที่ใช้ Facebook เยอะเราก็จะมีกลุ่มที่ชื่อว่า
ภาษาดีชีวิตดีโดยคำนี้ดีพอดแคสต์ค่ะ ก็เป็นกลุ่มที่เหมือนกับเอาไว้ให้ทุกๆคนได้มาแบบจอยแล้วก็แชร์กันเรียนกันแบบเทคนิคต่างๆของการใช้ภาษาอังกฤษเนาะ
อืมพูดคุยกัน
ใช่ค่ะ
แล้วก็คุยกับคนคอเดียวกันว่างั้นแหละนะครับ
อืม
แล้วก็อีกที่หนึ่งที่สามารถจะมา hang out ได้ก็คือบน YouTube ครับ YouTube จริงๆมันเป็นที่ที่ hang out ได้สนุกมากเหมือนกันนะ เพราะว่า
ใช่ค่ะ
ความคอมเมนต์เก่งของทุกคนนั้นนะครับ บางทีแบบอ่านคอมเมนต์นี่สนุกกว่าฟังคอนเทนต์ของเราอีกนะ คือแต่ละคนมีมุกแล้วก็มีความรู้ต่างๆมาแชร์มาแบบมาแซวมาหยอกกัน แล้วก็มาเติมให้พอดแคสต์ของเราในแต่ละ episode เนี่ยมันมีความน่าสนุกแล้วก็น่าสนใจมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากจะมา hang out กันบน YouTube เรามี YouTube Channel ของตัวเองแล้วสำหรับ The Standard Podcast ชื่อนี้เลยนะครับ The Standard Podcast สามารถตามลิงก์ที่อยู่ใน description ของ episode นี้ไปได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น make sure ว่า episode ที่คุณกำลังดูอยู่นี้ฟังอยู่นี้คุณได้กด subscribe หรือยัง เพราะนี่จะเป็นช่องใหม่หรือว่าบ้านใหม่ของเราแล้วนะครับ ส่วนคนที่ฟังผ่านแอปพลิเคชันของ podcast ทั้งหลายก็ไม่ต้องทำอะไรเลย ยังเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ แต่ว่าถ้าสนใจจะมา hang out กับเราเชิญที่ YouTube Channel ของ The Standard Podcast นะครับ วันนี้มีศัพท์สำนวนมากมายมาฝากกันครับน้องจีมีคำว่าอะไรบ้าง
Put something to rest.
อันนี้ก็คือเลิกคิดเลิกกังวลเกี่ยวกับเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ Put something to rest.
Recall your purpose.
Recall ก็คือจำได้นะครับ ก็คือจำไม่ได้ครับว่าเป้าหมายของคุณจริงๆแล้วเนี่ยคืออะไร Recall your purpose.
Underlying problem.
มันคือปัญหาที่แฝงตัวหรือว่าซุกซ่อนอยู่ อาจจะมองไม่เห็นชัดๆนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่ไปจัดการมัน มันอาจจะลุกลามกลายเป็นปัญหาใหญ่โต หรือว่าทำให้เกิดปัญหาอื่นๆตามมาได้นะครับ นั่นคือ underlying problem.
Dysfunctional.
เป็น adjective ซึ่งหมายถึงไม่ปกติครับ บ้าๆบอๆนั่นเองนะครับ dysfunctional.
Wacky.
อันนี้ก็เป็นคำที่น่าจะได้ใช้อธิบายเพื่อนเราหลายคนนะครับ คือเพื่อนบ้องบ้องประสาทประสาท แล้วก็เพี้ยนเพี้ยนของเราทั้งหลายนะครับ นั่นคือคำว่า wacky
Destructive.
เป็นพิษเป็นภัย อันตราย บั่นทอนต่างๆ นั่นคือ destructive.
Preconceived notions.
เป็นความคิดหรือความเชื่อไปเองโดยไม่พยายามศึกษาทำความเข้าใจหรือว่าพิสูจน์นะครับ นั่นคือ preconceived notions.
Prejudice.
อคติครับ prejudice
Own up.
หมายถึงยอมรับนะครับ รับความผิดจากการกระทำของตัวเราเองก็คือ own up.
Self-absorbed.
หลงตัวเอง เอาแต่ใจตัวเอง สนใจแต่ตัวเองเท่านั้นนะครับ self absorbed.
Self-serving.
เข้าข้างตัวเอง เอาตัวเองมาก่อนคนอื่นเสมอทำทุกอย่างเพื่อตัวเองเท่านั้น นั่นคือ self serving และถ้าติดตามฟังคำนี้ดีพอดแคสต์มาตั้งแต่episode แรก มาถึงวันนี้คุณจะได้สะสมศัพท์ไปแล้วทั้งหมดรวม สี่พันเจ็ดร้อย กับอีก แปดสิบ คำและสำนวนครับ และนั่นก็คือคำนี้ดีประจำวันนี้นะครับ
ฝากติดตามฟังรายการของเราได้ทาง YouTube Spotify และทุกที่ที่คุณฟัง Podcast
ผมบิ๊กบุญครับ
จีค่ะ
วันนี้ไปก่อนนะครับ อย่าลืมเข้ามาสะสมศัพท์กันทุกวันวันละนิด
ภาษาอังกฤษจะได้แข็งแรง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
The Standard Podcast, EYE-OPENING for your ears.